ขอเสียงปรบมือต้อนรับนิวประกรณ์มอรวมใจเพื่อน
นิวปกรณ์ครับฝ่ายน้ำเงินครับ
กรรมการที่ขาดบนเวทีสุนกิตลีรอเกตและเพื่อเป็นเกียรติสำหรับนักมวยคู่นี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันบาฮารุสดินยูโซประธานชมรมกีฬามวยจังหวัดปัตตานีนายกสมาคมกีฬากำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดปัตตานีให้เกียรติมอบพวงมาลัยเพื่อเป็นเกียรติสำหรับนักมวยคู่นี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ นี่คือ
สวัสดีทุกท่านครับอยู่ในศึกการแข่งขันศึกมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากลนะครับ
ทุ่มเทเรื่องของกีฬาวันนี้มาเป็นประธานชมรมกีฬามวยจังหวัด
ครับรอบคัตเตอร์ 4-1 ครับณปัตตานีสงขลายะลานราธิวาสครับ
ในโอกาส
ในวันที่ครับที่ 9 ครับณสนามมวยชั่วคราวลาน
ครับท่าน
ปัตตานีบลาซ่าครับ
คือผู้ที่
มวยกำลังจะเริ่มครับ แฟนมวย FC นักมวยนะครับก็โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ มวยมาแล้วครับมวยมาแล้ว
ผมขออนุญาตแจ้ง <laughs> ความสุขความ ใครจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็นผู้แพ้รางวัลผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศกับความมันในศึกใหญ่วันนี้ศึกมวยไทยท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากลเชิญทุกท่านรับชมครับดนตรีปีกองมาเลย
มันต้องยืน อ่ะ ฝ่ายแดงครับ ยอดบัญชาครับวันชัยยิมจากสงขลาครับปะทะกับนิวปกรณ์มรวมใจเพื่อนนราธิวาสครับ คู่นี้ถือว่าถูกคู่และน่าจะสนุกครับ มวยถ้าบอกว่าเข้าสู้ที่สูสีหรือภาษามวยมวยมีเกล็ดขึ้นมาหน่อยละครับ นี่ก็ถือว่าในภาคใต้ก็ เซียนมวยหรือแฟนมวยรู้จักกันดีครับสอง ท่านนี้ครับของนักมวยสองคนนี้ครับคู่นี้เลย ก็ขอบคุณทางอท ตอนนี้ครับที่ญาติได้เพจกระแสมวยใต้ได้มาไลฟ์สดในครั้งนี้ขอบคุณมวยไทย24ครับ ก็ มวยกำลังจะเริ่มครับโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่วยกันแชร์กันออกไปครับ มวยสนุกสนุกครับวันนี้ครับมีด้วยกัน6คู่ครับ มวยเพิ่งเริ่มครับ 3 ทุ่มครึ่งครับ ก็เลทมาหน่อยนิดนึงครับก็ไม่เป็นไรครับ ที่มาเลทมา 3 ทุ่มครึ่งในวันนี้ก็เพราะว่า ต้องให้หลีกเวลาให้กับพี่น้องชาวมุสลิมครับในการแก้บวชนะครับในการถือศีลอดรอมฎอนนะครับก็ให้ทาง พี่น้องชาวมุสลิมหรือนักมวยของมุสลิมเนี่ยได้ทำพิธีทางศาสนากันให้เสร็จแล้วก็ได้พักผ่อนนะครับแล้วก็มาเริ่มกันที่ 3 ทุ่มครึ่งครับ บรรยากาศณตอนนี้ครับเย็นสบายครับมีลมนิดหน่อยครับผู้คนก็ทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับ77ท่านครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ครับ ก็สวัสดี ทางแฟนเพจมวยไทยรากหญ้าด้วยนะครับที่ได้แชร์ออกไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ก็มาดูบรรยากาศมวยทางภาคใต้บ้างครับ
ก่อนที่ทุกท่านจะได้ชมมวย
ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับไม่ได้น่ากลัวครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนตรงเพื่อถวาย
ที่นี่ ก็บรรยากาศปัตตานีครับตอนนี้ครับก็
นะครับก็เป็นคู่เปิดหัวนะฮะ
บรรยากาศดีครับ
กับคู่มวย ของการแข่งขันมวยไทย
ผู้คนอัธยาศัยดีครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะมาเที่ยวที่จังหวัด
ศึกมวยไทย รากหญ้าสู่สากลนะฮะ
ปัตตานีครับ เชิญได้เลยครับ
คัตเตอร์ที่ 4-1 นะครับนักชกฝ่ายแดงนะครับ ยอดบัญชาวันชัยยิมนะครับ ชื่อจริงก็นายอัตพลทองต่ำนะครับ ภูมิลำเนา 27 ครับตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาก็หัวหน้าคณะครับร้อยตำรวจโทวันชัยสุขสบาย
ฝ่ายแดงครับ จากสงขลา
และก็ผู้จัดการก็ร้อยตำรวจโทวันชัยสุขสบายผู้ฝึกสอนครับคุณวิโรจน์มาโดนนะฮะ
ก็ฝ่ายเงินนี่จากนราธิวาสนะครับ นิวปกรณ์ครับมรวมใจเพื่อนครับ
และก็ผู้ให้การสนับสนุนครับคุณสุรศรีจิรกร
ส่วนฝ่ายแดงครับ ยอดบัญชาวันชัยยิมครับสงขลาครับ
นะครับ
นี่นะมวยจาก
ชกมาทั้งหมด30 ครั้งครับอาจารย์ชนะ
สงขลาใช่ไหมโอ้
20นะครับแพ้10 ครั้ง
ดีแคมป์ใหญ่วันชัยยิมเขาอ่ะ
ครับ
น้ำเงิน
ฝั่งน้ำเงินนะครับนิวปกรณ์มรมใจเพื่อนนะครับ นายณัฐกรจีคุยนะฮะ
อ่ะยกที่หนึ่งครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่วยแชร์คนละ1แชร์ด้วยนะครับ
อยู่จากอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นะครับก็มีอาจารย์สุเมธ
98 ท่านครับ 98 แชร์ครับอ่ะยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ
เป็นหัวหน้าคณะเป็นผู้จัดการเป็นผู้ฝึกสอน นะครับและก็มีหมวดเรินเบตงครับให้การสนับสนุน
3 ยกนะครับต่อย 3ยกครับ3 ยกแล้ว
นะครับชกมาทั้งหมด 30 ครั้งครับ
ต่อย3 ยกทำได้ทำเลยครับ
ชนะ25 แพ้
ไม่ต้องพีรีพี่ไรใดๆทั้งสิ้นครับ
3 นะครับก็เป็นคู่มวยดาวรุ่งนะ
ออกได้ออกครับคนดูทั่วประเทศครับ
ทั้งคู่นะครับในรุ่นพิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์ครับอาจารย์
ขวาทั้งคู่
แล้วก็
นี่นามสกุลเดียวกันจัง นามสกุลเดียวกันเลยนะ
ครับ
นามสกุลเดียวจีนคุย
จีนคุย
จีนคุย แสดงว่าต้องเป็นหลานเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นหลาน
ก็ เป็นหลานนะฮะ
ครับ
เป็นหลานอาจารย์สุเมธนะฮะ
โอ้ทรงมวยดีนะ รูปร่างเปรี้ยวเลย
ก็พยายามที่ออกอาวุธและหาจังหวะให้เข้ากับจังหวะตัวเองนะครับ
อ่ะเริ่มกันละ คนนี้สามยกนะ
3ยกครับทำได้ทำครับ
สามยกเนี่ยจะรีรอดูจะดูชักไม่ได้อ่ะ
ความมุ่งมั่นของเราคือ การทำให้พื้นที่เพื่อ
จากนาทวี
ก็มีแข้งซ้ายหน้าแล้วครับคอยสกัดไว้ ยอดบัญชา เป็นฝ่ายเดินเปิดเกมนะฮะ อ้าวถีบไป ตามด้วยแข้งขวาครับนิวปกรณ์แม่เตะหลุดครับยอดบัญชา อ้าวเขี่ยล่างครับโดนหมัดอ้าวซ้ายหน้าอีกแล้ว ขยับเดินต่อครับยอดบัญชา อุ้ยถีบยันไว้เลยฮะติดดิสเบรกไว้ แม่เดินเร็วขึ้นในตอนนี้ตบด้วยหมัดขวา นี่ครับ มันต้องแบบนี้เลยครับ3 ยกนะครับ
ไม่รู้เชิงรู้ชั้นแล้วล่ะแข้งซ้ายซ้ายเตียตาเหลือเกินโอ้โหนิวปกรณ์ยอดบัญชาล็อกตีตีลึงลึงดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาอ้าว ยกนี้ยกที่หนึ่งของมวยชิงชนะเลิศในรุ่น112 ปอนด์นะน้องจี๊ด
โอ้ย
นี่ครับแข้งแกจัดจ้านดีเหลือเกินนะฮะ
นี่แหละครับมวยสามยกครับ ต้องต่อยกันแบบนี้
ยอดบัญชาฝ่ายแดงครับนิวปกรณ์นี่น้ำเงิน ยอดบัญชานี่ตัวแทนจากจังหวัดสงขลานะฮะ โอ้ยซ้ายหน้าซ้ายหน้าอีกแล้วยอดบัญชาเดินสาวหมัดรวมมาวางหน้าตีได้ไหมเอาเลยครับ
สายตวัดดีครับ
แบบเขา เอาเลยครับยังไม่ถนัดครับเขา แม่อะไรก็เกิดขึ้นได้เลยครับมวย3 ยกนะนี่ครับโอ้ยเอา แม่ โดนเป็นชุดเลยฮะ6 7ไม่น่าจะเอาแล้วครับโบกแล้วก็จบแค่ยกที่1